อ่ะนะครับก็อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าที่แปลว่าสายๆสิบกว่าโมงนะครับตอนนี้คุณอยู่ในช่องเที่ยวกับกายครับผมวันนี้นะฮะเรามีนัดกับเพื่อนเราที่สระแก้วที่ผมได้ไปเจอกันพูดเลยครับภูหัวห้อมนะครับที่จังหวัดเลยในงานผีตาโขนเราติดต่อกันมาว่าอยากจะไปเที่ยวด้วยกันมานานและหลายรอบแล้วเราไม่มีโอกาสสักทีนะครับรอบนี้เรามีโอกาสนะฮะเราก็เลยจะพาไปพบไปเจอไปรู้จักกันนะครับชื่อเขานะครับชื่อว่าตาต้าออนทัวร์นะครับผมยังไงคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันไปเลยครับอันดับแรกนะฮะเราจะไปกันที่พี่เล็กก่อนครับผมไปหาพี่เล็กขาประจำของเราก่อนนะครับไปซื้ออุปกรณ์เตรียมของเตรียมอะไรนะฮะวันนี้เราจะทำกับข้าวกินกันด้วยนะครับกางเต็นท์หนึ่งวันนะครับผมอ่ะยังไงติดตามก็ได้ครับผมไป่ะ ลุยเลยครับ นี่ฮะโอ้โห
แล้วไฟปลั๊กไฟมาไหม
มาเนี่ยข้างหน้าของแท้เลยนะครับโอเคตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ที่พี่เล็กแล้วก็รอเขาจัดรถจัดอะไรก่อนนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อของเตรียมของอะไรกันนะครับก็ว่ากันอีกทีนึงไปเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับผมลุย หลังจากที่เราเตรียมของมานะฮะก็เป็นแก๊สกระป๋องนะครับที่คุณตาต้าเขาขอมานะครับแล้วก็เป็น
ครับ ครับ
เครื่องปรุง
เครื่องปรุง
นะครับแล้วก็
น้ำทอมทอมมี่
น้ำ น้ำทอมมี่ นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวออกกันแล้ว นะครับลีลากันมาชั่วโมงกว่า
ใช่ครับ
ครับไปยังไงเราลุยดีกว่าครับผม ลุย
เจอกัน
ไปครับทุกคนอีกเจ็ดสิบโลมั้งเขาใหญ่ครับผมไปลุย อ่ะนะครับทุกคนตอนนี้นะฮะเราเข้ามาในเขตของอุทยาน นะครับเสียค่าเข้าหกสิบบาทเป็นเรื่องปกติของอุทยานอยู่แล้วนะครับตอนนี้นะฮะคุณตาต้านะครับ รอเราอยู่ฝั่งปาจีนนะครับผมซึ่งเขาใหญ่เนี่ยสามารถขึ้นได้สองทางนะครับจะเป็นฝั่งนครราชสีมาหรือว่าจะเป็นฝั่งปาจีนก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่น้ำตกเหวสุวัตครับผมเดี๋ยวเรายิงตรงไปเลยครับผมน้ำตกเหวสุวัตครับผมไปลุย Secrets start in your heart.
หลังจากนะฮะที่เราขี่ผ่านแทบจะทุกอย่างมาเลยนะครับผมก็ เหลือระยะทางนะครับอีกแปดกิโลนะครับที่จะถึงน้ำตกเหวสุวัตนะครับผม ก็เดี๋ยวเราน่าจะขี่ไปอีกสักพักหนึ่งเนาะตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นสบายเลยนะครับตอนนี้ ถ้าถ้าที่เห็นไม่ผิดนะครับก็ประมาณยี่สิบห้าองศา ผมว่าก็กำลังดีเลยนะก็เดี๋ยวปะเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยครับผมอีกแปดกิโลครับที่จะไปหาคุณตาต้าครับผม
เราได้มาถึงที่น้ำตกเหวสุวัตนะครับผมก็มานั่งรอคุณตาต้าครับผมผมคิดว่าเขามารอผมนะที่ไหนได้ผมมารอเขา นะครับผมก็เพิ่งถึงเมื่อสักครู่นี้เลยนะเดี๋ยวเรานั่งรอสักแป๊บหนึ่งนะครับรอคุณตาต้ามาแล้วยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่งครับผมป่ะ นั่งรอแล้วก็จะเดี๋ยวน่าจะได้พาแวะไปดูน้ำตกด้วยนะครับผม ว่าเป็นยังไง
เป็นน้ำอ่ะ
รอกันครับ ก็จะมาได้เนาะหำเอ้ย
ถ้าคันนี้ไม่ใช่นะกูลงนะ
เออ
จะมาถึงได้นะครับเพื่อนเรานะฮะ
เอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก็
รอเปื่อยแล้วครับ
โอ้ยผมก็ออกจากบ้านช้าเหมือนกัน
โอ้ยดังเดือด
ผมขี่ไปหลงอยู่นู่น
ไปไหนอะไปถึงไหน
มัน ทะลุไปได้ไงครับนะ
รู้ไปกมสามสิบเนี่ย
ทำไมไม่สวนกันเนี่ยงงอยู่
อืม
แสดงว่าเราขึ้นมาก่อน เราผ่านไปแล้วเขาถึงเลี้ยวเข้ามา ใช่ถ้าถ้าถ้าจังหวะเนี่ยมันก็ต้องสวนกัน
แสดงว่าเลี้ยวมานี่แล้วอันนั้นก็เลยไป
ใช่เพราะว่าพวกผมต้องมาฝั่งนู้นไงลูกพี่ลูกพี่ขึ้นมาทางนี้ใช่ไหมล่ะ
อืมอย่างเดือด
มันมาคนละทางไง
นี่วะเฮ้ย เอาละทุกคน นี่คือความจริงละไอ้ขาลงอ่ะไม่เท่าไหร่
ใช่
ไอ้ขา
ขาขึ้นนี่แหละ
โอ้โหดูทุกคนดู โอ้ยตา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 ย
อยากขึ้นแล้วนะตอนนี้
เออ
ไม่อยากลงนะ
กูยังลงไม่ถึงครึ่งเลย
ลงเลี้ยวขึ้นแล้วนะตอนนี้
ยังลงไม่ถึงครึ่งเลยกูอยากขึ้นละ
เหนื่อยกลับเลย
เนี่ยโอ้โหดูดิฮะ
เหนื่อยกลับกลับเลยเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว ลงมาได้
โอ้ยแต่ภาพอ่ะไป ทุกคนเดี๋ยวเราลงไปแป๊บหนึ่งเนี่ยแหละครับผมก็ถึงละ
ใครออกแบบวะ
และไอ้เหี้ยอย่างชันอ่ะ
อยากเห็นหน้าวิศวกรมากใครออกแบบมันชันเนี่ยคุณให้มัน slope เนี่ย อย่างเงี้ยบันไดอ่ะไม่ใช่อย่างนี้นะ ถ้าคุณทำอย่างเงี้ยเออให้ผมกระโดดลงไปดีกว่าจริงดูดู
ไม่ไอ้เหี้ยละขาขึ้นอ่ะ
ใช่ ผมจะไม่พาพ่อแม่ผมมาเที่ยวเด็ดขาดเลยผมกลัวเขาตก แล้วเขาตายก่อน
อ่า เนาะนี่มันก็เนี่ยครับมันก็ชันอยู่แค่จุดเดียว แล้วเอา
ครับ
โอ้โห ร้อนไข่
ใช่
ครับผมนี่ฮะได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ไกลๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆสักนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราก็จะได้ขึ้นไปข้างบนนะเดี๋ยวจะไปไหนกันต่อ
ถ้าภาพ ถ้าภาพสวยๆงามๆมาอยู่ข้างล่างถ้า
ครับผม
หล่อๆนี่อยู่ข้างบนฮะ
โอ้
นะครับอยู่ข้างบนนะครับ
สภาพ ก็เราจะไปไหนกันต่อนะฮะก็ว่ากันอีกทีนึงครับผมไปเจอกัน
อีกอย่างที่ทุกคนไม่รู้คือผมโสด
อืม
นะ
ไปทางนั้นซะละ
ฝากโปรโมทด้วยโสดมาก
สภาพ และนี่นะครับก็คือน้ำตกเหวสุวัตนะครับผมซึ่ง ก็เป็นวิวที่สวยงามใช้ได้เลยนะครับได้เดิน กลัวลื่นหินเหมือนกันนะครับผมตอนนี้ก็กลัวเหมือนกันเนี่ยมองแต่ทางเนี่ย
ใช่
นะครับผมก็โอเควิวก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเป็นน้ำตกที่หน้าผากว้างใหญ่นะครับมีสายน้ำไหลลงมานะครับแต่ก็ยังเป็นน้องของน้ำตกเหวนรกอยู่เช่นเดิมนะครับ
มีน้ำน้อยด้วยนะตอนนั้นน้ำเยอะกว่านี้
ตอนนั้นน้ำเยอะกว่านี้เนาะ
วันนี้ใช่น้ำเยอะกว่านี้มันจะเป็นละอองมาเลยเปียกเลยอะ
เออ
แล้วนี่เป็นแล้วนี่เป็นภาพที่ผมถ่ายมาเป็นวิวที่ผมถ่ายมาโชว์กล้องนะโชว์กล้องนะ
ลองดู อ่ะ
นี่นะฮะ เป็นภาพที่ผมเอาทำไมมันหยุดอ่ะนี่นี่
เออ
เป็นไงครับ
เนี่ยฮะ
ขาวไหมครับ
โอ้
แม่น้ำตกสายน้ำขาวดีนะฮะ
ไม่ได้ดูวิวเลยดูแต่ขาวขาวเลยเราอะ ไปฮะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปกันที่อ่า เรียกว่าอะไรวะ เขายายเที่ยงนะครับผมไป ลุยครับ อ่ะนะครับตอนนี้เราก็มาแวะถ่ายรูปกันนะครับตรงป้ายอุทยานนะครับผมก็
เป็นร้อยโลเลย
ขี่กันมาได้ประมาณน่าจะครึ่งชั่วโมงได้นะครับจากตรงนู้นมาเนาะ ก็นี่ฮะหน้าตาคนเรา
ง่วงนะ
นี่สุดเดือดเลยครับ นี่ครับสมาชิกใหม่
สุด
<laughs> ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปนั่งเล่นคืนนี้ก็เดี๋ยวจะทำความรู้จักกันเลย
ๆใช่
นะครับผมนี่ฮะอันนี้มาจากเอ่อสระแก้วเลย เนาะ
ด่วนสแก้วครับ
ด่วนสระแก้วนะครับผมนี่ก็เพิ่งแปะหมาดๆเลยเนาะ ผมเห็นผมก็เห็นแวบๆอยู่
ใช่เมื่อวานเอง คนดังสุรินทร์
หายไปไหนเนี่ย
อันนี้
ไม่ใช่ไป
ตามกับสาวเซเว่นครับ
ตาม
อ๋อตำสาวเซเว่น
ตามสาว
ตำสาวเซเว่น ถ้าตำผู้ชายนี่เปลี่ยนไปแล้วนะนี่ตำสาวไง
ตามสาว
ไม่เปลี่ยน
ตามเสาตามเสานะครับผมเออนี่ไปเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปเช็คอินแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็จะลุยกันต่อไปที่อ่าเขายายเที่ยงครับผมไปลุย เอาดิ ไปครับทุกคนอ่าไปไร่ภูผาตะวันครับผมลุยหกสิบแปดกิโล ก็นี่ฮะเราแวะเซเว่นนะครับผมก็ได้ของกินมานิดหน่อยเดี๋ยวเราจะพากันไปที่ไร่ภูผาตะวันดาวเออนะครับวิวจะสวยแค่ไหนจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรารอติดตามชมนะฮะอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราพาไปไปครับลุย
ไปครับทุกคนอีกเอ่อห้าสิบเอ็ดกิโลเฮ้ยห้าสิบหกกิโลครับผม สู่ไร่ภูผาตะวันอะไรที่อะไรไม่รู้เนี่ยไปลุย ไปฮะตอนนี้นะฮะก็เอ่อขี่มาได้ ใกล้จะถึงแล้วนะครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ที่ปากทางเข้าเขายายเที่ยงนะครับผมก็น่าจะอีกไม่เกิน ยี่สิบโลนะฮะก็เดี๋ยวเราขี่ไปอีกแป๊บหนึ่งนะครับไม่ไม่ไกลแล้วไปยังไงเดี๋ยวเราวาร์ปไปที่ ลานกลางเต็นท์เลยครับหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรก่อนหน้าก็เดี๋ยวจะพาไปครับผมไปลุย ออกสามซะแล้ว ท่านผู้ชม โอ้ไหวไหมพี่ โคตรเหี้ยเลย โอ้ยเหี้ยเอ้ย ว้าว
อยู่ที่ไร่ภูนับไม่ใช่ไร่ภูเลย
ไร่ภูผาตะวัน
ไร่ภูผาตะวัน
ตะวันดาว
ไร่ภูผาตะวันดาวนะครับผม ก็วิวนะฮะจะเป็น ดาวบนดินเลยนะครับผมแล้วก็เห็นเป็นอ่าวิวของลำตะคองเขื่อนลำตะคองเนาะ ก็นี่ฮะ เดือดจัดเดือดจัดเอ่อในภาพมันก็จะมืดๆหน่อยนะครับ <laughs> ว้าว ถือว่าใช้ได้ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวยังไงเราสำรวจพื้นที่นะครับแล้วก็จะหาที่กางเต็นท์ครับผมไป หาพื้นที่ก่อนตอนเนี้ยก็นี่ฮะมีแสงสว่าง อยู่สองจุดนะครับเราก็เลยเลือกจุดนี้เนาะที่วิวที่มองเห็นลงไปก็ประมาณนี้เลยนะยังเห็นตะวันอยู่นิดๆเนาะ ก็มีปลั๊กไฟตรงนู้น นะครับเรามีปลั๊กมาก็ลากมาก็ได้เนาะตรงนี้ก็เป็นไฟแล้วก็กางเต็นท์นะครับสักสองสองสามเต็นท์ตรงนี้ ก็อ่ะ เดี๋ยวเราจัดการนะครับเอา เอาของเอาอะไรลงมาตรงนี้กางเสร็จยังไงเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันกินก็มาดูกันครับผม เป็นไงบ้างครับ
เย็ดเคทางดีมีเซเว่น <laughs> ทางดีมี
มอเดียวเลยอ่ะ
ทางดีมีเซเว่นเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา
<laughs>
กูมาถูกทางไหมเนี่ย สัญญาณโทรศัพท์หายหมด
เออ
ถึงนะถึงปั๊บสัญญาณโทรศัพท์หายปุ๊บถ้ามันหมดเลยรู้กูตาย นี่เรามาถึงพี่แล้วอ่ะ
เอ้ยเอาเรื่องวะก็ยังดีที่ยังมาถึง
ก็คือเหลือแค่ประมาณห้าสิบเมตรอ่ะ
เออ
สัญญาณโทรศัพท์หายปึ้ง
เออ
เอ้าชิบหายแล้วทีเนี้ย เราเจอป้ายวันนี้เลยเลี้ยวเข้ามา
เอ้ยว่ายุ้ยมาถูกเปล่าวะวะ
โอ้ยมอนั้นน่ะมันมากเลยคิดว่าอยู่ทับเบิก
มอเดียวเลยอ่ะ
เออล้อลอยทั้งทางเลยล้อลอยไม่ไม่ลงพื้นเลยอ่ะ อย่างนี้เลย
กูจะรั่วเลยอ่ะอาการก็ว่าเกียร์มันบอกว่าให้ลงเกียร์หนึ่งก็ไอ้เหี้ยเกียร์หนึ่งอะไรวะวะ พอเห็นได้โอ้โหเหี้ย
ว่า คือมองก็มาจากตั้งแต่ข้างข้างนอกแล้ว
เออ
มองไปที่ไฟอะไรมันสูงแล้วแสดงว่าบนนั้นแน่เลยแล้วก็ลงมาลงมาปุ๊บสักพักหนึ่ง
เออเออ
ตั้งฉากนี้เลย <laughs> เราก็ทดแล้วก็ล้อลอยล้อย
โอ ยเอ้ย
ล้อไม่ตกไม่ลงพื้นเลย เย้ เปลี่ยนกางเกงเปลี่ยนกางเกง
ไม่เลยอ๋อโอ้โห คือ
เปลี่ยนกางเกงโอ้โหไม่ได้
คือว่า เป็นซะแล้วไงเป็นไปซะแบบนี้แล้วไงเราอะ ไปเซะซี่ซะแล้ว
จะมาแก้ผ้าโชว์แม่นะ
เปลี่ยนกางเกง
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวที่จะ ทำกับข้าวกินนะก็ยังเหลือน้ำแข็ง
วิ่งอะไร
เอ่อขนมแล้วก็ไข่เนาะเดี๋ยวเราต้องอาจจะได้ลงไปซื้อก็อย่าว่ากันอีกทีนึง ตอนนี้ก็ เตรียมตัวเตรียมท่านะครับ ก็จะมืดๆหน่อยนะตรงนี้
ตัวแล้วเตรียมตัวนอนนะฮะ
เตรียมตัวนอนแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ทำงาน <laughs> ก็เซซี่เลยโหคุณติดเหลืองจะแท้คลิปกูนี่ คือที่คุณตาต้านะครับเอามาเนาะ
ถังเล็กนิดเดียว
นี่ขนาดทางเล็กนะ
มันก็จะมีพวก
อะไรเนี่ย
สามต่ำ
อะไร
ใส่ตัวมาอีกแล้ว อันนี้คือเป็นหม้อ
เป็นหม้อทางกระทะ
หม้อทำ
โอเค
ครับ
มันก็จะมีผักบุ้ง
เออ
ครับผมโอ้นี่ <laughs> น่าจะมานานแล้ว
มาตั้งแต่เช้าแล้ว
มึงมึงมึงขึ้นสะพานก็ได้แบงค์ไอ้ตรง
ครับ
บุ้งแล้วก็
ตรงไอ้เรือนจำคลองไผ่มันจะมีสะพานเหลืองๆอยู่
อันนี้ผัก ผักกาด
กาดขาว
ขาว
อ๋อยูเทิร์นมาแล้วใช่ไหม
แล้วก็พริกยำ
ครับผม
เออแล้วก็มาตามมันเลยขึ้นมาตาม
น้ำจิ้มลูกชิ้นครับ
น้ำจิ้มลูกชิ้นครับผม
มันเลยพอขึ้นมาตามมันปุ๊บ
ครับผม
มันจะมันจะมันจะถึงจุดที่แบบว่า
แล้วก็เต้าหู้
จี พี เอส มันถึงอ่ะ
เต้าหู้ครับ
พอจี พีเอสมันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมมึงก็โทรมาหา
หนึ่งครับ ปูอัดอีกหนึ่งครับ
ปูอัด
ทีนึง
โอ้ย
เห็ดเข็มครับ
เห็ดเข็มโอ้นี่ดู
มีหมูด้วยครับ
นี่อันนี้มากี่ขีดครับเนี่ย
เส้นครับ
หรือว่าครึ่งโลครับ
อันนี้ หกสิบบาทครับ
หกสิบบาท
แล้วก็
โอ้ไส้กรอก
ไส้กรอกครับมีแค่นี้นะครับ
นี่
ยาในกระเป๋าโดเรมอนไปเนี่ย
หมดแล้ว
ยับมาไงวะเนี่ย
เออ นี่ขนาด
แค่นี้นะ
ขนาดอันแค่นี้นะเนี่ย
โฟมใหญ่เลยนะ
โอ้
ไม่มีอะไรนะมีมีน้องทอมมี่อยู่สอง
อืม มีแต่น้ำท่อม
สองคน กับมีถังเล็กนิดเดียว
นี่อันนี้ก็คือเป็นเสบียงนะที่เราจะมาทำสดวันนี้กัน
ลูกพี่อันนี้ลูกพี่เทไปเปล่า
นะครับผม
ยังไม่ ถ้าถ้าถึงนะทีเสร็จปุ๊บ
แล้ว
มีหั่นผักแล้ว
บรรยากาศก็แบบชิลๆกันไป
ชิวใช่ครับผมไอ้ที่อะไรนะ อืมจากกับ นี่เดินแบบแคทวอล์ก กูไม่ต้องทำกับข้าวกันแล้ววันนี้ นี่ใส่ผักนะครับเป็นปูอัดนะครับ นี่ นี่เอาว่ะสมาชิกใหม่อีกหนึ่งคนครับผม
ดีครับดีครับ
สวัสดีครับผมนี่ฮะคุณแบงค์บริการ
ยังบริการ
<laughs> โอ้ยเฮียนมาจนได้เว้ยเฮ้ยอ่านี่ก็ถือว่าเป็นทริปแรกหลังจากทำรถเสร็จเนาะ ก็อย่าว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม
มีเก้าอี้มาใช่ไหมเดี๋ยวจะได้ขยับโต๊ะ
นี่ครับ ก็เป็นซุกี้เนาะ ซุกี้ลาวาครับ ก็เดี๋ยวเราตอนนี้เดี๋ยวเราจัดโต๊ะดีๆก่อนนะฮะเดี๋ยวเราก็จะกินกันแล้วนะครับผมไป จัดโต๊ะก่อน
กี้อยู่อย่างงี้ไง
เออ
อะไรอย่างงี้นี่อยู่ตรงนี้ กำลังแอคเลยมันไม่มาอย่างงี้เอ้าลงมาถึงเอ้านี่มันโดนไอ้เหี้ยเนี่ย
เอา เอา กูจะรั่วเลย เอ้ยพี่เล็ก จานพี่เล็กจะไม่ได้กินนะเนี่ย
ไม่ชอบเลย
หมดสิทธิ์มาช้า อืม จะได้ครับ ง่ายๆแต่อร่อย ครับ อืม ก็เป็นเมนูของหวานนะครับ อ่า อะไรนะข้าวโพดคลุกเนย
ข้าวโพดอบเนย
ข้าวโพดอบเนยครับ
ของหวานของหวาน เชฟจัดให้นะครับ อุ้ยพี่พี่เอานะ <laughs> เอามาย่าง
ขอน้ำจักหน่อยนะ
ก็เดี๋ยวเอามาต้มซ้ำเลยพี่ ต้มให้มันอันนี้เนาะ
น้ำ
นี่ ตรงนี้นะฮะเป็น
ห้าบาทโรบ
ตัวถังที่ต้มนะครับก็ต้องเอา ลังมาบังลมนะ <laughs> นี่ฮะ
ยืนตรงนั้น
ตอนนี้นะฮะเป็นเวลา
ทั้งวันอ่ะไม่อัดแข่ง
เอ่อห้าทุ่มแล้วนะครับก็ของหวานเราได้มาเสิร์ฟเรียบร้อยฮะ เป็นข้าวโพด เนยอบนะครับ
ข้าวโพดอบเนยครับ
นี่ สวยๆนะครับนี่ครับใส่น้ำตาลเพิ่มอีกครับ
นี่เป็นไหนเพิ่มความหวาน
ใส่แก้วแล้วน้ำตาล
เดี๋ยวมันจะหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบครับผม เป็นไง วันนี้เรามากับเชฟนะนี่กลัวอะไร
ไกไก
เฮียรุดรุดไอ้สัตว์ ผู้ประสบภัยเฮ้ยเฮ้ย
ถ่ายไว้ถ่าย
เฮ้ย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาทางไหนก่อนดีเนี่ย
ถ่ายถ่ายเก็บไว้เก็บไว้
นี่นี่ของกายแค่นี้ก็พอ นี่ไง
จริงมันต้องไปเต็นท์กูใช่เหรอวะ กระเป๋าเหลืองปิว
โอ้ปิวได้ก็สุดเดือดอะอันนั้นอะ เน็ตปิว ผู้ประสบภัยที่แท้จริง นี่ อยู่ดีมีสุขไอ้เหี้ยจากรีวิวข้าวโพดดีๆกู สุดยอดครับ
ผมมากเลยของมันนี้ ที่พี่ทำกินอยู่บ้านแบงค์อะ แต่มันก็แพงนะ
นี่ฮะทุกคน เป็นไง กินดูครับ อืม นี่ก็ ใช้ได้แล้ว very good ก็ตอนนี้นะฮะเรา เตรียมจะนอนกันแล้วเนาะ สภาพ
นอน นอนแต่นอนเนี่ย
ก็อ่ะนะครับค่ำคืนนี้นะฮะก็คงจะประมาณนี้นะครับก็ได้กินได้อิ่มได้อะไรกันไปเนาะก็ราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้นะครับวิวจะเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพามาชมเนาะไป ราตรีสวัสดิ์ครับผม